สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์การทำศัลยกรรมนะคะ ก็คือรันได้มีการตั้งคำถามแล้วแบบทุกคนเพื่อนๆก็แบบส่งคำถามเข้ามาว่าเฮ้ยทำศัลยกรรมอะไรมาบ้าง ก็วันนี้จะมาบอกให้หมดเลยนะคะ ว่าทำอะไรมาบ้างจริงๆอ่ะก็ทำไม่เยอะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวจะขึ้นภาพหน้าเก่าให้ดูเลยนะว่าประมาณไหนเนาะคือปัญหาของรันก็คือเป็นคนที่ตาสองชั้นแหละแต่ว่ามันหลบในแล้วก็จมูกเนี่ยก็ใหญ่ก็รันทำคลิปรีวิวจมูกไปแล้วนะคะทุกคนไปดูกันได้นะเริ่มแรกนะคะที่รันตัดสินใจทำศัลยกรรมอย่างแรกเลยก็คือการจัดฟันคือรันอะจัดฟันเว้ยทุกคนแต่ว่าตอนนั้นอะฟันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ด้วยความที่ฮิตมากเนาะแบบม.1 ม.2อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเขาก็ดัดฟันกันเราก็อยากมีเหล็กอยากเปลี่ยนสีก็อ่ะจัดไปก็เลยดัดฟันไปประมาณ2ปีนะคะซึ่ง มันก็ทำให้ฟันเราสวยขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วก็ทำให้หน้าเราอะเรียวลงนะคะตอนที่จัดฟันนะแต่ว่าไม่ได้ผอมลงนะแค่หน้ามันดูเรียวขึ้นแล้วพอมาตอนม.6 นะคะรันก็ตัดสินใจทำศัลยกรรมหน้าอกค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่าตอนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยคือใส่คัพเอมันก็หลวมเนาะ ก็คือ อยากจะเดี๋ยวจะวาดขึ้นภาพให้ดูนะก็คือแบบอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ทุกคนพอเข้าใจปะคือมันไม่มีเลยก็เลยแบบไม่ได้อะมันใส่ชุดอะไรมันก็ไม่สวยหน้าอกที่รันทำนะคะคือ400 ซีซีนะเพราะว่าคุณหมอถามว่าอยากได้ใหญ่ไหมเราก็บอกไม่เอาใหญ่มากค่ะเอาพอดีตัวก็พอหมอก็เลยแบบ400 ซีซีแล้วกันแล้วคือตอนวินาทีที่ทำอ่ะหมอเขาก็จะให้เราถอดหมดเลยใช่ไหมแล้วหมอก็จะมองอ่ะ ทุกคนมันเขินไหมคือแบบต้องถอดให้คุณหมอดูนะคะแล้วเขาก็จะวาดวาดวาดให้เราว่าหน้าอกเราอ่ะมันเท่ากันไหมใส่ขนาดไหนดีกว่ากันถามว่าตอนทำเนี่ยมันเจ็บไหมเราวางยาสลบนะก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่คือมารู้สึกอีกทีตอนที่แบบเขาผ่าตัดเสร็จแล้วแล้วทำการโยนเราอ่ะโยนเราย้ายเตียงไปไว้เตียงพักเนาะเตียงพักผู้ป่วยอะไรเงี้ยรู้สึกเจ็บอีกทีอะคือตอนตื่นขึ้นมาวันรุ่งขึ้นเว้ยว่าแบบ ที่เขาบอกรถ10 ล้อทับอะคือมันไม่ใช่แบบถึงขั้นรถ10 ล้อทับนะคือมันจะเป็นอารมณ์แบบคนไม่เคยมีหน้าอกมาก่อนแล้วพอมีอ่ะมันจะหนักมากๆมันหนักที่ใต้ชั้นกล้ามเนื้ออ่ะมันไม่ได้แบบเหมือนเอาของมาทับอ่ะมันหนักคนละฟิลอ่ะมันก็เป็นความเจ็บที่ทนได้นะมันไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าโอ้โหจะตายไม่ไหวไม่มันทนได้ค่ะแล้วก็สิ่งที่เจ็บที่สุดในตอนทำหน้าอกก็คือว่าเปิดแผลใต้รักแร้นะทุกวันนี้ก็ยังมีแผลอยู่ ก็เขาจะมีสายเดนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบป้องกันเลือดหรืออะไรก็ไม่รู้มันจะมีสายเดนอะเสียบข้างใต้รักแร้เรา2อันแล้วตอนนั้นพยาบาลก็มาดึงออกแล้วคือมันเป็นรูจ้ะคือคุณพยาบาลดึงออกไปเลยจ้ะถามว่าเจ็บไหมอันนั้นอะคิดว่าเป็นช็อตที่เจ็บที่สุดในการทำหน้าอกการดูแลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบต้องใส่ใจมานิดนึงนะเพราะว่าเราจะต้องนวดทุกวันนวดหน้าอกต้องแบบนวดหน้าอกทุกวันเช้า เย็นตอนแบบหลังอาบน้ำก่อนอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องคอยนวด15นาทีและนวดประมาณแค่6เดือนถึงปีหนึ่งประมาณนั้นหลังจากนั้นไม่ได้นวดแล้วนะคะตอนนี้รันทำหน้าอกมาประมาณ3ปีแล้วก็คือถ้าไม่บอกก็จะไม่ค่อยมีใครรู้ว่ารันทำเพราะว่ามันไซส์ค่อนข้างที่จะแบบธรรมชาติแล้วเข้ากับตัวรันมากเดี๋ยวจะถ้ามีรูปเดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูเนาะพอรันขึ้นมหาลัยเนี่ยประมาณปี2รันเริ่มแบบว่าอุ๊ยเทรนสายฝอกำลังมาแล้วตาเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กมากแบบชั้นเดียวเลยก็ว่าได้ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะฉันต้องทำตาจ้ารันทำแบบกรีดยาวเลยนะก็คือเหมือนกับแบบเปิดไปหมดเลยอะทำให้ตาของรันแบบเป็น2ชั้นที่ชัดเจนมากขึ้นตอนทำตาเนี่ยของรันเป็นการวางยาสลบเหมือนกันนะคะที่ทำที่เลอลักษณ์คือทำตาก็ไม่เจ็บนะทุกคนมันจะเจ็บตอนที่แบบจะเล่าคือแบบคือทำตาตอนนั้นอะตอนที่รันวางยาสลบไปแล้วเหมือนกับ คือเหมือนเขาวางไม่สุดอะรันฟื้นขึ้นมาเรียกว่าฟื้นขึ้นมาระหว่างที่คุณหมอกำลังใช้เลเซอร์ในการกรีดกรีดกรีดแล้ววินาทีนั้นก็คือรู้สึกเจ็บ เจ็บแบบว่าเหมือนมันมีอะไรแบบร้อนๆอารมณ์เลเซอร์อะมากรีดอยู่ที่ตาเราแล้วแบบ ตอนนั้นรู้สึกแบบเจ็บก็เลยบอกหมอว่าหมอคะทำไมมันเจ็บๆคะหมอก็บอกอ้าวแล้วทีนี้หมอเขาเลยเติมยาชาไปให้หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเจ็บแล้วแบบพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ยคอยทำแผลเช็ดแผลไม่เจ็บเลยนะแล้วก็ของรันอะเป็นไหมแบบที่ต้องไปตัด ก็คือเจ็บตอนตัดไหมนั่นแหละคือเจ็บแบบน้ำตาไหลเพราะว่ามันเป็นไหมอยู่ที่ตาเนาะแล้วตาเราแบบมันบอบบางอะ แล้วหมอก็แบบตัดอะมันเจ็บทุกคนทำตาเจ็บตอนตัดไหมนะคะ แล้วพอมีตาแล้วทีนี้อะไรอีกก็คือรู้สึกหน้าตัวเองใหญ่จ้ะ <laughs> ก็เลยเข้าวงการฉีดโบท็อกก็ไม่ได้เป็นการผ่าตัดเนาะโบท็อกก็แค่แบบฉีดๆเติมๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เรานะฉีดไปแค่ครั้งเดียวนะคะตอนนั้นแล้วตอนนั้นหน้าก็เล็กสวยแต่พอแบบผ่านไปมันก็ค่อนข้างกลับมาเหมือนเดิมพอเราเคี้ยวอาหารอะไรอย่างเงี้ยกรามมันก็ใหญ่เหมือนเดิมใช่ปะก็รู้สึกว่าเปลืองตังค์ไม่ฉีดแล้วไม่เป็นไร ก็อันนี้คือหน้าแบบที่โบท็อกน่าจะสลายไปหมดแล้วนะคะ ก็ถัดมาแค่ปีเดียวก็ตัดสินใจทำจมูกจ้าเพราะว่าเป็นคนที่แบบ จมูกพื้นเดิมอะคือมันทรงโอเคแล้วคุณหมอบอกว่าทรงดีแล้วแต่มันแค่ทำให้ตาของรันอะยังดูแบบดุอยู่ก็เลยอะ คุณหมอว่าไม่ได้ก็ตัดสินใจทำเลยจ้ะเพราะคุณหมอพูดว่า ต้องทำนะเพราะว่าถ้าทำแล้วอะเราจะดูผอมลงดูหน้าเรียวขึ้นดูหน้าหวานขึ้นตัดสินใจทำเลยแล้วอีกอย่างก็คือเป็นรันอะชอบใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมากแบบอยากหน้าเหมือนเขามากก็เลยเอาทรง ใบเฟิร์นอะให้คุณหมอดูเลยตอนทำจมูกนะคะรันทำคลิปรีวิวไว้แล้วถามว่าเจ็บไหมก็คือไม่เจ็บเลยคือศัลยกรรมที่ทำมาทั้งหมด3อย่างเนี่ยทำจมูกเจ็บน้อยสุดคือตอนนี้รู้สึกรันพอใจกับหน้านี้แล้วนะคะก็จะมีแค่แบบอยากฉีดปากเพิ่มอยากฉีดโบท็อกอยากให้หน้ามันเรียวลงกว่านี้นะในตอนนี้ก็คือแค่ฉีดเติมๆแค่นั้นที่อยากแล้วฝากถึงคนที่แบบอยากทำศัลยกรรมนะก็ให้หาคลินิกดีๆดูรีวิวดีๆที่ที่มันไว้ใจได้นะแล้วก็อย่าไปแบบคิดเล็กคิดน้อยอะแบบ อุ้ยที่นั่นถูกกว่าที่นี่ถูกกว่าแต่ว่า ต้องให้ดูด้วยว่าคุณหมอแบบเก่งแค่ไหนหรือว่ามีประสบการณ์แค่ไหนใช้วัสดุซิลิโคนเกรดดีไหม ก็มาตอบคำถามทุกคนแล้วเนาะหวังว่าทุกคนจะหายสงสัยนะคะว่ารันทำอะไรมาบ้างบางคนนะแทบไม่รู้เลยว่ารันทำตามานะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะธรรมชาติมากๆเลยจมูกตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะคะ เป็นไงบ้างใครสนใจลองไปติดต่อคลินิกได้เลยนะคะรันพูดหมดเลยนะว่าทำที่ไหนหน้าอกกับตาทำที่เลอลักษณ์แล้วก็จมูกทำที่โชว์ไทม์คลินิกนะคะกับหมอเชานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะเวลารันอัพคลิปใหม่นะมันจะได้แจ้งเตือนไปที่เพื่อนๆเลยวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย